เอา
อันอย่างมาชี้เปิ้ล เจ็บท้องก็มาเจ็บ ถ้าไข่มาโตด นี่ตกเก้านะอู้อ่ะ
อู้ว่าใด
จะโตด
คนใดคนใดเป็นคนอู้ว่ากำลังตด
เนี่ย
นะขอพอหน้าคำเดียวเด้อ เออหน้าตากระจัดงามเนี่ยมาตดใส่ลุงชัยเนอะ อ่าน้องๆอยู่โรงเรียนอย่างกันค่ะ เวรุวันลุงชัยปั่นปอนให้รอนคำไป จะไปตดเนอะคำนี้บอกปั่นปอนคำ ดังๆลุงชัยดังๆขอดังๆลุงชัยขอดังๆด้วย
พ่อขี้อ่ะ ปั่นปอนขี้อ่ะ
อ่ะ ปั่นปอนให้ละอ่อนก่ะปั่นปอนให้ละอ่อน
ปั่นปอน ถ้าจะโตดก็บอกล่วงหน้า เพราะมันจะเหม็น
ปวดแข้งไปละเนาะ โอเคบ๊ายบายค่ะเอา